สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับของชาวราศีสิงห์ กันย์ ตุลย์ พิจิก ในช่วงแรกจะเป็นเอ่อการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีสิงห์การงานและการเงินเป็นยังไงบ้างเอ่ยการงานการเงินในช่วงแรกนี่ นะครับหนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนแล้วกันเนาะ การงานช่วงนี้ชาวสิงห์จะค่อนข้างมีโอกาสดีๆเข้ามาในส่วนของการงาน มีโอกาสได้รับความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือแต่เพียงแต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งคุณจะไม่ค่อยพึงพอใจในความสำเร็จนี้เท่าไหร่นัก บางท่านบางคนได้ออเดอร์ใหม่ๆจากลูกค้า บางท่านบางคนได้งาน offer งานใหม่ๆเข้ามานะครับแต่เพียงแต่คุณจะมองรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจอ่ะนะลูกค้า offer งานมาก็รู้สึกว่ามันยอดมันน้อยจังเลยเอองานใหม่ๆเสนอเข้ามาก็รู้สึกว่าเอ้ยเงินเดือนกับสวัสดิการมันไม่ค่อยดีเลย แต่เพียงแต่ว่าคุณถือว่าโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามาไหลมาเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าบอกเลยว่ามันจะไม่พึงพอใจ คุณจะรู้สึกว่าเออมันยังไม่โดนใจใช่ป่ะมีงานเข้ามาก็รู้สึกเอออยากได้งานอื่นว่ะไม่ใช่งานนี้นะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะหนึ่งถึงสิบห้าธันวาเป็นยังไงบ้าง การเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลย คุณค่อนข้างเหนื่อย ภายนอกปกตินะทำยิ้มแย้มปกติใช้เงินปกติแต่ในใจค่อนข้างรู้สึกเหนื่อยในการหาเงินมากๆเลย เพราะคุณรู้สึกว่าหาเท่าไหร่มันก็ไม่พอกับค่าใช้จ่ายกับภาระที่คุณต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นช่วงนี้คุณจะค่อนข้างเหนื่อยนะเหนื่อย พอเหนื่อยมากๆเนี่ยคุณก็อาจจะเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี่แต่ว่าเติมกำลังชีวิตให้ตัวเองในช่วงประมาณกลางๆเดือน แต่ว่าโอ๊ยต้นเดือนจนถึงเกือบกลางเดือนเนี่ยเหนื่อยจังเลยเงินก็ไม่ค่อยพออ่ะไม่เป็นไร แต่ก็ช่วงกลางเดือนไปนู่นไปนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ให้เติมเติมพลังงานเติมความสุขให้ตัวเองหน่อยละกันประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับ การเงินถือว่ายังมีเงินใช้เงินเงินทองใช้ไปเรื่อยๆแหละมันยังไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูเอ่อช่วงที่สองเนาะสิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดู สิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเนาะชาวราศี สิงห์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เอ่อหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมชาวสิงห์ช่วงนี้จะค่อนข้างเหนื่อยเพราะคุณช่วงนี้จะโดนโยนงานบางท่านบางคนเจอลูกเจ้านายโยนงานเจอเพื่อนโยนงานเพื่อนร่วมงานโยนงานมาให้คุณหรือบางท่านบางคนเจอลูกค้าเนี่ยสั่งออเดอร์ยากๆมาคุณทำให้คุณค่อนข้างเซ็งอ่ะนะแต่ช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยยอม แต่ก่อนหน้านี้อาจจะยอมนะโดนโยนงานอะไรมาโดนเจองานยากจะยอมแต่ช่วงนี้จะไม่ยอมจะมีการโต้เถียงเกิดขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคมันไม่ดีมันไม่โอเคสำหรับคุณนะนะครับพอโต้เถียงเป็นไง โต้เถียงแล้วคุณก็ได้ชัยชนะแหละนะมันจะเป็นตามคุณคุณเจ้านายโยนงานมาคุณจะโต้เถียงว่าไม่ใช่หน้าที่ของหนูไม่ใช่หน้าที่ของผมนี่ทำไมผมต้องทำอย่างเงี้ยเจ้านายเขาก็โอเคคุณไม่ต้องก็ได้แต่ในใจเจ้านายก็ระวังนิดนึงเนาะ โต้เถียงด้วยถ้าจะโต้เถียงชี้แจงเหตุผลให้ใช้คำพูดเอ่อพูดที่ดูไพเราะนิดนึงอย่าไปพูดจากระโชกโฮกฮากถ้าพูดกระโชกโฮกฮากมาเนี่ยคนที่รับฟังเนี่ยมันก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือลูกค้าฟังเขาจะไม่ปลื้มคุณนะต้องระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะครับ แต่ว่าการงานช่วงนี้ก็ถือว่าไปได้แหละนะแล้วการเงินล่ะสิบหกถึงสามสิบธันวาคมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้การเงินก็เหมือนเดิมอยู่รายจ่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลยแต่ชาวราศีสิงห์มีเงินอยู่ไหมคือมันมีเงินอยู่แหละแต่ในใจค่อนข้าง รู้สึกเหนื่อยๆในเรื่องในเรื่องงานหาเงินหาทองแต่ว่าชาวราศีสิงห์พอช่วงใกล้ๆปลายเดือนก็จะมีความสบายใจเพราะมันจะมีได้รับเงินเดือนได้รับโอกาสได้รับโอทีอะไรเข้ามาเนี้ยคุณก็ได้รู้สึกว่าค่อนข้าง happy มากขึ้นแล้วพอได้พอใกล้ๆจะได้เงินเนี่ยคุณจะคิดจะเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี่ซื้อนู่นซื้อนี่เกิดขึ้นฉะนั้นก็เป็นความสุขของชาวราศีสิงห์อย่างหนึ่งนะครับ ก็จบการดูดวงของชาวราศีสิงห์ไปแค่เนาะเดี๋ยว ราศีต่อไปก็ของชาวราศีกันย์นะครับ มาดูกันเนาะ ดูดวงเรื่องการงานและการเงินนะครับระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมของชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงสิบหกตุลาคมดูนะครับเดี๋ยวจะเอ่อคลิปจะแบ่งเป็นสองช่วงเนาะช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเอ่อดูดวงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมช่วงที่สองเนี่ยจะเป็นของสิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับเดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะหนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนเลยการงานเนี่ยคุณค่อนข้างเบื่อมากชาวกันย์จะค่อนข้างเปลี่ยนค่อนข้างเบื่อช่วงนี้บางท่านบางคนชาวกันย์อยากเปลี่ยนงานเลยแต่บางคนบางคนก็ไม่อยากเปลี่ยนงานหรอกแต่จะเหวี่ยงคนรอบๆตัวมากๆใครมาพูดจาไม่ดีใครทำไม่ดีจะเหวี่ยงหมดเลยจะไม่ยอมคนมากๆเลยแต่ช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงเนาะถ้าคุณเหวี่ยงหรืออารมณ์สวิงมากๆเนี่ยคุณจะกลับมาเศร้าเองนะครับการงานเนี่ยจริงๆมันมันมันเต็มไปด้วยความน่าเบื่อ นะมันเบื่อขึ้นมาเองอ่ะเบื่อเรื่องนั้นเบื่อเรื่องนี้มีความเบื่อความเซ็งมากๆเลยแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ยังทำอะไรไม่ได้ยังปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ชาวกันย์หลายๆคนเนี่ยอยากหางานใหม่เลยด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนของการเงินเหรอเนาะหนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมเป็นยังไงบ้างหนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมการเงินยังอยู่ในภาวะที่มีเงินใช้จ่ายอยู่แต่เพียงแต่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้อิจฉาคนอื่นจังเลยจะมีการคิดเปรียบเทียบบางท่านก็ไม่ได้อิจฉาหรือคิดเปรียบเทียบหรอกเนาะกับคนอื่นที่เงินเขาเงินมากกว่าแต่รู้สึกว่าอยากหาเงินมากกว่านี้นะครับเพราะคุณรู้สึกว่าถ้ามีเงินมากกว่านี้จะทำอะไรอะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้ค่อนข้างเยอะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าอยากหาช่องทางหาเงินหาทองเพิ่มเติมแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ ไอ้ไอ้ ที่คิดอยากอ่ะแต่คุณก็ไม่กล้าลงทุนเหมือนว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันไม่ลงทุนทำนี่จะดีหรือเปล่าแต่ก็ไม่กล้าลงทุนด้วยดูภาวะเศรษฐกิจคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูช่วงที่สองเนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม ชาวราศีกันย์ การงานการเงินเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในส่วนของการงานกับการการงานเนี่ยปัญหาต่างๆเริ่มมีความคลี่คลายขึ้น เพราะมันเกิดจากการที่คุณแข็งใส่ชาวบ้าน ช่วงนี้อะไรไม่ดีไม่ถูกต้องคุณจะแข็งใส่เลย พอคุณแข็งใส่ปั๊บเนี่ย คนรอบๆจะมีความเกรงใจคุณเกิดขึ้น ไม่ใช่เกรงใจสิเขาจะยอมคุณเกิดขึ้น แต่เหมือนว่าถ้าคุณเขาต้องการให้คุณทำอย่างนี้แล้วคุณแข็งบอกไม่ได้ต้องอย่างนี้เขาจะยอมโอเคทำตามคุณละกัน ทำทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับชัยชนะนะครับ แต่ว่าชาวราศีกันย์ปลื้มปิ่มไหมก็ไม่ได้ปลื้มปิ่มหรอกคุณคุณค่อนข้างเบื่อเบื่องานที่ทำอ่ะบางท่านบางคนอยากหางานใหม่ๆเลยด้วยซ้ำเนาะนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเป็นยังไงบ้าง สิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม ช่วงนี้จะเอาอยากจะไปนู่นอยากจะท่องเที่ยวอยากจะมีการเดินทาง บางท่านบางคนก็อยากซื้ออะไรใหม่ๆเกิดขึ้น จะไม่ไม่อาจจะเป็นรถยนต์ยานพาหนะเกิดขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งช่วงนี้ถามว่ามีเงินอยู่ไหมมีอยู่ มันมันอาจจะมีอยู่แหละแต่เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณอยากได้อยากทำเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ นะแต่ว่าชาวกันบางคนบางท่านบางคนเนี่ยก็จะค่อนข้างเอออยากเก็บเงินเก็บทองจะมีบางส่วนเนี่ยที่ค่อนข้างรู้สึกไม่อยากใช้เงินฟรีๆจะขอไปเก็บเงินเก็บทองซะมากกว่า ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกันไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีตุลนะครับ มาดูกันเนาะดวงเอ่อเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับของชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะครับโดยจะแบ่งจะเป็นสองคลิปเป็นสองช่วงคือช่วง คำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมช่วงที่สองเนี่ยสิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะหนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมเป็นยังไงบ้างดูส่วนของการงานก่อนละกัน การงานชาวราศีตุลช่วงนี้ค่อนข้างเหนื่อยมีงานที่ต้องทำเยอะแยะไปหมดเลยแต่เพียงแต่ว่าไม่ว่าจะเจองานเยอะงานยากงานเหนื่อยยังไงชาวราศีตุลยังเอา เอาอยู่นะจะบอกเอาอยู่มากๆเลยเพียงว่าคุณจะมีความเบื่อเพราะคุณรู้สึกว่าปัญหามันจะจุกจิกจังเลยเรื่องนั้นเรื่องนี้มากๆเลยแล้วก็ช่วงนี้คุณจะโดนคาดหวังมากๆนะเหมือนพันท่านบางคนก็คาดหวังให้คุณช่วยทำงานตรงนี้บางท่านบางคนก็จะคาดหวังให้คุณทำจัดการสิ่งนี้เกิดขึ้นมันทำให้คุณค่อนข้างเซ็งค่อนข้างเบื่อคุณรู้สึกว่าทำไมต้องมาโยนภาระให้คุณด้วยเนาะนะมีความเซ็งมากๆเลยแต่จริงๆเขาเห็นความสามารถคุณนะเนาะ แล้วก็ในส่วนของการเงินละหนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมเป็นยังไงบ้างนะครับการเงินช่วงนี้รายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ชาวราศีตุลยังดีอย่างหนึ่งว่ายังสามารถจัดการได้อยู่ไม่ว่าจะมีรายจ่ายเข้ามาก็ยังสามารถเคลียร์ปัญหา จัดการมีเพียงพอใช้จ่ายอยู่แต่ช่วงนี้คุณจะเบื่อนะทำไมรายจ่ายมันเยอะจังวะนะไม่ค่อยอยากใช้จ่ายเงินเยอะเลยทำไมรายจ่ายมันมาไม่หยุดไม่หย่อนอยากเก็บเงินเก็บทองซะมากกว่าแต่เพียงแต่ว่าก็ยังโชคดีอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะรายจ่ายเยอะยังไงชาวราศีตุลยังเอาตัวรอดอยู่ในช่วงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะอ่าสิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะช่วงที่สอง สิบหกถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมของชาวราศีตุลเป็นยังไงบ้างเอ่อในส่วนของการงาน การงานและการเงินในส่วนของการงานก่อนละกันการงานช่วงนี้ชาวราศีตุลค่อนข้างเบื่อไม่อยากทำอะไรเพิ่มเติมนะคุณค่อนข้างเบื่องานที่ทำมากๆเลยอย่างที่ว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบคุณก็ยังไม่สามารถทิ้งได้ก็ต้องทำต่อไป แต่ถามว่าช่วงนี้ชาวตุลทำได้ออกมาดีไหมก็ทำได้ออกมาดีแหละนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะอาจจะมีการผิดพลาดเรื่องงานเกิดขึ้นฉะนั้นช่วงนี้พยายามรักษากำลังใจดีๆนิดนึงถ้าคุณเอ่อไม่รักษากำลังใจดีๆไม่ตั้งใจทำงานเนี่ยคุณจะมีการผิดพลาดในส่วนของการงานเกิดขึ้นฉะนั้นแต่ว่า ชาวราศีตุลก็อาจจะผิดพลาดก็ไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวคุณก็สามารถกลับมาทำผลงานให้ออกมาค่อนข้างดีในส่วนของการงานนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะ สิบหกถึงสามสิบธันวาคมเป็นยังไงบ้าง การเงิน สิบหกถึงสามสิบธันวาคม ช่วงนี้ครับคุณจะใช้เงินซื้อรุ่ยซื้อร่ายมากๆเลย อยากซื้อนู่นอยากทำนี่ตามใจคุณ เพราะคุณรู้สึกว่ามันแก้การใช้ช้อปปิ้งการใช้เงินเนี่ยมันเป็นการแก้อารมณ์เสียอย่างคุณอย่างหนึ่งนะ ฉะนั้นคุณช่วงนี้จะใช้เงินค่อนข้างตามใจตัวเองมากๆเลย แต่ว่าก็อยู่ในอยู่ในวงเงินที่คุณสามารถจัดการ control ได้อยู่นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีตุลมีแค่นี้เนาะแต่ชาวเอ่ออันต่อไปก็เป็นของชาวราศีพิจิกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะช่วงเอ่อช่วงนี้จะเป็นการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับ คือเพื่อที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะครับ โดยคลิปจะแบ่งเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงคำทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม ช่วงที่สองเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกกันเนาะ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม ช่วงนี้ชาวพิจิกเรื่องการงานการเงินเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหายังไงหรือความผิดพลาดอะไรมา ชาวพิจิกจะจัดการเคลียร์ได้ แต่ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างเบื่อเซ็งคนรอบๆตัวคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือลูกค้า เพราะคุณรู้สึกว่า อืม ทำไมคนเหล่านี้ชอบมานู่นนี่นั่นกับคุณเยอะกับคุณเรื่องมากคุณมากๆเลย และช่วงนี้ถ้าใครมาเยอะหรือเรื่องมากคนพิจิก คนพิจิกจะไม่ยอม จะสวนกลับจะตีตีกลับไปทันที ซึ่งคนรอบๆตัวคุณน่ะเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณหงุดหงิดนะ แต่คุณจะโต้กลับค่อนข้างรุนแรงมาก ก็ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงแล้วกันเนาะ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมเป็นยังเป็นไงบ้าง การเงินถามว่ายังถือว่ามีเงินมีทองใช้จ่ายค่อนข้างดีอยู่ จะมีแต่เพียงแต่ว่า ช่วงนี้ชาวพิจิกจะไปซื้อ จะใช้เงินซื้ออะไรตามใจที่คุณต้องการ บางท่านบางคนอาจจะซื้อของของก้อนใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆเกิดขึ้น เพราะคุณรู้สึกว่าก็อยากซื้ออยากใช้ทำไมล่ะ มีเงินก็ต้องใช้หรือเปล่านะ ช่วงนี้ เพราะคุณอารมณ์จะไม่ค่อยดี พอมีอารมณ์ไม่ดีก็อยากใช้จ่ายเงินเกิดขึ้นในช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูช่วงที่สองเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูเนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม การงานและการเงินเป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้จะค่อนข้างเบื่อมากๆเลย เพราะคุณรู้สึกว่าจะโดนโยนภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ แต่บางอย่างมันก็ไม่ มันก็เป็นหน้าที่ของคุณจริงๆนะ แต่คุณจะเบื่องานที่ทำด้วย มันทั้งสองอย่างเนาะ แต่เพียงแต่ว่าไอ้ผลงานที่คุณได้รับเนี่ย คุณจะจัดการได้ค่อนข้างดีนะครับ บางท่านบางคนเนี่ยเบื่อที่ต้องไปคุยกับลูกค้า บางท่านบางคนเบื่อที่ต้องตามงาน แต่ว่าพอทำแล้วเออดีว่ะ บางท่านลูกค้าหายเนี่ยเบื่อที่ เบื่องานที่ทำเลยอะโทรตามลูกค้าโทรส่งออเดอร์ไปซิส่งอะไรเงี้ยไปเออมันมันได้ว่ะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ฉะนั้นถือว่าเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกเนี่ยยังออกมาในรูปแบบค่อนข้างดีอยู่นะครับ ในส่วนของการเงินละเนาะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ช่วงนี้นะครับก็ยังใช้เงินตามใจของคุณอยู่ ช่วงนี้คุณจะโดนตำหนิเรื่องการใช้เงินเกิดขึ้น หรือโดนใครว่าใครเตือนสักคนหนึ่งเนี่ยคุณคุณก็ไม่ค่อยสนใจหรอก จะโดนว่าโดนเตือนยังไง เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นเงินที่คุณหามาเอง คุณก็อยากใช้จับใช้ใช้สอยตามใจคุณนะครับ การเงินถือว่า ชาวพิจิกยังมีพลังงานดีๆหนุนในเรื่องของการเงินอยู่ก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพิจิกไปแค่นี้เนาะ ชาวราศีพิจิกท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ จะทิ้งไลน์อยู่ไปใต้คลิปนี้นะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ